คอลัมน์อ่านเอาเรื่อง โดยคุณผักกาดหอม บรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ก้าวไกลไม่ตรงปก เสียหายหลายแสนครับ พรรคก้าวไกลต้องเผชิญวิบากกรรมที่ตัวเองสร้างขึ้นในแทบทุกมิติ กว่าจะหลุดจากหล่มได้ คงต้องใช้เวลานานพอควร พรรคการเมืองที่ประกาศจะสร้างมาตรฐานในทุกเรื่อง กลับถูกมาตรฐานเล่นงานกลับ กลายเป็นพรรคหลายมาตรฐาน และไร้มาตรฐาน ฉะนั้นการก้าวเดินไปข้างหน้าของก้าวไกลช่างยากจริงๆ เพราะแทนที่พรรคก้าวไกลจะแบกความคาดหวังของประชาชน กลับกลายเป็นประชาชนที่ต้องแบกความเพ้อฝันที่พรรคก้าวไกลมอบให้ สิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ คือภาพจำจากนี้ไป พรรคก้าวไกลจะถูกมองในฐานะพรรคหลายมาตรฐาน ทั้งมาตรฐานทางการเมือง และมาตรฐานข่าวโลกี ถือว่าหนักอึ้งครับ เมื่อชัยยามพวานมั่นเพียรจิต ที่พรรคมีมติคาดโทษ พร้อมเงื่อนไขให้มีการยอมรับผิด ขอโทษสังคม และเยียวยาผู้เสียหายจากกรณีคุกคามทางเพศนั้น ประกาศว่าไม่ลาออก ไม่ขอโทษ จะอยู่กับพรรคต่อ แต่จะขอโทษหากพบว่าผิดจริง ก็จะอยู่กันแบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ช้ำเลือดช้ำหนอง ตรึงพรรคก้าวไกลไว้กับที่ จะขยับไปไหนทีช่างยากลำบาก จะตรวจสอบรัฐบาลก็น้ำท่วมปาก จะพูดเรื่องจริยธรรมก็ย้อนเข้าตัว พรรคที่ตั้งความหวังไว้สูงถึงขั้นจะเปลี่ยนประเทศไทย สุดท้ายแล้วไปได้แค่นี้หรือ ข่าวคราวการเดินทางไปสหรัฐของพิธาลิ้มเจริญรัตน์ผู้ทรงอิทธิพลแห่งอนาคตของนิตยสารไทม์ก็ช่างเงียบเชียบ ไม่อาจกอบกู้กลบข่าวเช้าข่าวโลกีได้เลย ที่เห็นก็คงเป็นตัวตึงอย่างวิโรจน์ ลักขณาอดิศรที่ยื่นคำขาด หากภายในวันที่ สี่ พฤศจิกายน ชัยยามพวานมั่นเพียรจิตยังไม่ยอมแถลงยอมรับมติพรรค คือยอมรับว่าตนมีพฤติกรรมล่วงละเมิดทางเพศ ไม่ขอโทษผู้เสียหายอย่างตรงไปตรงมา ไม่เสนอการเยียวยาผู้เสียหายอย่างเป็นรูปธรรม ย่อมถือว่ามีเจตนาไม่ปฏิบัติตามมติพรรค ผมและเพื่อนสสทุกคนจะเสนอขับสิ่งมีชีวิตผู้นี้ออกจากพรรค พรรคก้าวไกลเดินมาไกลถึงจุดนี้ได้อย่างไร ก่อนจะขับสิ่งมีชีวิตออกจากพรรค มีคำถามให้พรรคก้าวไกลได้ตอบเยอะเหลือเกิน นอกจากผู้เห็นต่างแล้ว คนเคยรักเขาก็ส่งคำถามมาเช่นกัน ลัคนาปันวิชัยหรือคำผกาหรือแขกที่ด้อมส้มยกให้เป็นนางแบกเพื่อไทย ทุบโต๊ะพังไปแถบหนึ่ง ยืนยันว่า เรื่องที่คนวิจารณ์พรรคก้าวไกลตอนนี้ไม่ใช่เรื่อง เอช เอช แล้วนะคะ แต่เป็น หนึ่ง พรรคมีมติแล้วว่าผิดทั้งสองคน แต่คนหนึ่งถูกขับ อีกคนไม่ถูกขับ สอง เพราะอะไรคนหนึ่งมีเสียงโหวตพอให้ขับ สาม เพราะอะไรอีกคนเสียงไม่พอ สี่ เสียงที่หายไปมีเหตุผลอะไร ห้า พรรคก้าวไกลก็มีปัญหาเรื่องระบบอุปถัมภ์ พรรคพวก ก๊วน อภิสิทธิชนในพรรคไม่ต่างจากพรรคอื่นใช่หรือไม่ หก การนิ่งของสสที่เหลือรวมทั้งชัยธวัฒน์เอง คือการจำนนต่อความจริงที่ว่าพรรคไร้ความสามารถในการสร้างความยุติธรรมในพรรคหรือไม่ เจ็ด เรื่องแค่นี้ยังทำไม่ได้ในพรรค แล้วเรื่องใหญ่กว่านี้ เช่นการเปลี่ยนโครงสร้างอำนาจในสังคมที่แหลมคมจะทำได้จริงหรือ ตอบผิดคือ ตายหมู่เลยทีเดียว แต่ก็คงไม่มีคำตอบจากพรรคก้าวไกลหรอกครับ เพราะอยู่ระหว่างสับสนว่าตัวเองเป็นหงส์หรืออีกากันแน่ พรรคก้าวไกลได้สร้างมาตรฐานประหลาดในการขับสสออกจากพรรคขึ้น เป็นมาตรฐานที่หาบรรทัดฐานไม่เจอ เทียบกรณีการขับปฏิพัฒน์สันติพาดาพ้นพรรค กับการขับสสคุกคามทางเพศ ทั้งสำเร็จและไม่สำเร็จ โดยใช้กฎหมายข้อบังคับพรรคเดียวกันแล้ว ก็ไม่ต่างกับยืนงงในดงตีนนั่นแหละครับ ในวันที่ขับปฏิพัฒน์สันติพาดา มีเสียงชโยโห่ร้องด้วยความปิติ เป็นชัยชนะของฝ่ายประชาธิปไตย วันนั้นพรรคก้าวไกลมีมติว่า ในเมื่อปฏิพัฒน์ยังคงยืนยันความประสงค์จะทำงานในฐานะรองประธานสภาต่อ พรรคก้าวไกลจึงจำเป็นต้องให้ปฏิพัฒน์ออกจากการเป็นสมาชิกพรรคของพรรคก้าวไกล ตามบทบัญญัติแห่งข้อบังคับพรรคก้าวไกล และรัฐธรรมนูญ เพื่อให้พรรคก้าวไกลสามารถทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านโดยสมบูรณ์ได้ อันเป็นเงื่อนไขที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งต่อการทำงานของพรรคหลังจากนี้ ไม่ได้ขับเพราะมีความผิด แต่ขับเพื่อแก้ปัญหาตำแหน่งทางการเมืองของพรรค ผลออกมาก็เสพสมอารมณ์หมาย ทั้งคนขับและคนถูกขับ นั่นคือมาตรฐานที่ไม่เคยมีพรรคการเมืองไหนเคยทำมาก่อน เพราะการขับสสออกจากพรรคหมายถึงการขับคนเลวให้พ้นพรรค แต่สำหรับพรรคก้าวไกลได้สร้างปรากฏการณ์ใหม่ด้วยเล่ห์กล ไม่ตรงไปตรงมา ความน่าเชื่อถือจึงหายวูบไปทันที เมื่อต้องขับสสที่มีความผิด และความผิดคุกคามทางเพศ จึงเกิดคำถามทำนองว่าพรรคก้าวไกลคือของปลอม ไม่ตรงปก สำคัญไปกว่านั้น ความรับผิดชอบทางการเมืองของพรรคก้าวไกล ไม่มีอะไรโดดเด่น เมื่อต้องเผชิญกับความจริง ก็พบว่าพรรคก้าวไกลสะกดคำว่าโปร่งใสไม่ออก มีข้อเรียกร้องให้พรรคก้าวไกลเปิดรายชื่อสสที่โหวตขับและไม่ขับสองสสออกจากพรรค คำตอบที่ได้กลายเป็นเรื่องน่าอนาถ นักการเมืองไม่ว่ารุ่นใหม่รุ่นเก่า ก็คือนักการเมือง ไม่กล้าที่จะสู้กับความจริง สสรูปหล่อขวัญใจแม่ยก กรุณพลเทียนสุวรรณ ให้คำตอบที่ฟังแล้วต้องหงายหลัง อย่าเดาเลยครับ มันจะสร้างความเสียหายให้บุคคลอื่นได้ หากบางท่านอ่านเพียงผ่านๆ ตอนโหวตหลายท่านก็ก้มหน้า บางท่านก็หลับตา เพราะต้องการแสดงออกเฉพาะความเห็นของตัวเอง ไม่ก้าวก่ายความเห็นที่แตกต่างของท่านอื่น และไม่ว่าจะออกแบบไหน พวกเราทุกคนในพรรคก็ต้องรับผลนั้นไปด้วยกันครับ แล้วทำไมตอนศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคอนาคตใหม่ ตัดสิทธิธนาธร ปิยบุตร พรรณิกา สั่งแขวนพิธาลิ้มเจริญรัตน์ สสก้าวไกลหลายคนและด้อมส้ม ถึงได้กระเฮี้ยนกระหือรือออกล่าแม่มด กระพือจนลุกเป็นไฟ แชร์ที่อยู่หมายเลขโทรศัพท์ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญว่อนไปทั้งโซเชียล ถึงคราวตัวเองกลับกลัวคนที่ไปสนับสนุนคนผิดจะได้รับความเสียหาย แบบนี้เขาเรียกว่าเฉาซ้อนเฉา คอลัมน์อ่านเอาเรื่อง โดยคุณผักกาดหอม บรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์